ปาไปดูแดนซ์เพื่อสังคมครับ กลุ่มเยาวชนเจียงใหม่โชว์ลีลาบีบอยเปิดหมวกตี้ประตูต้าแป รายได้จ้วยเหลือสังคม น้องๆนักเรียนเพื่อนๆ รุ่นพี่ตี้ทำงานแล้วครับ แต่ได้ร่วมตั๋วกั๋นเนี่ยนะฮะ รวมตั๋วกั๋นเต้นเบรกแดนซ์หรือว่าบีบอย บนข่วงประตูต้าแปกลางเมืองเจียงใหม่ แสดงความสามารถในการเปิดหมวก โดยมีอุปกรณ์เป๋นลำโพงบลูทูธ เปิดเพลง พร้อมเต้นเบรกแดนซ์หื้อกับประชาชนนักท่องเที่ยว โดยเปลี่ยนหรือสลับก๋านเต้นเบรกแดนซ์ด้วยความสามารถเฉพาะตั๋วกับลีลาอ่อนช้อยรวดเร็ว ทั้งก๋านหมุนตั๋ว ก๋านตีลังกา ก๋านใช้ศีรษะตั้งกับพื้นหมุนตั๋ว หรือว่ามีก๋านดัดตั๋วครับ ซึ่งก็ต้องมีก๋านร่างกายตี้อ่อนโยนเนี่ยนะฮะ จึงสามารถดัดตั๋วได้ อย่างน้องม่านไหมครับ เอวและเท้าหมุนได้ 360 องศา ซึ่งเป๋นความสามารถเฉพาะตั๋วตี้น้องฝึกฝนกั๋นมาเมิน จนมีความชำนาญ ได้รับความสนใจ๋จากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป๋นอย่างมากมายืนชม และใจ๊โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเก็บไว้เมื่อแสดงจบ ก็จะนำเงินมาหยอดในกล่อง อย่างน้อยน้องม่านไหม หรือว่านางสาวชนันทิกา กองคำ อายุ 16 ปี๋ครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเจียงใหม่ บอกว่า สำหรับหนูเป๋นคนตั๋วอ่อน ก๋านเต้นเป๋นก๋านฝึกใจ๊ตั๋วอ่อน ตึงท่าดัดหลัง ดัดตั๋ว และดัดขา ซึ่งเป๋นท่าตี้ยากมาก ใจ๊เวลาฝึกฝนนานเกือบ 3 ปี๋ กว่าจะได้อย่างตี้หัน หรือบางคนก็เจ็บตั๋วจากก๋านฝึกซ้อม แต่ก็ด้วยใจ๋ฮัก และมีความมุ่งมั่นจึงผ่านมาได้ และก็จะฝึกซ้อมต่อไป โดยน้องๆ รวมตั๋วกั๋นในจื้อทีมกันดั้มแก๊งสเตอร์นะครับ แต่ละวันก็จะใจ๊เวลาว่างในช่วงค่ำเนี่ยไปแสดงต๋ามแหล่งท่องเที่ยว บ่ว่าจะเป๋นไนท์บาซ่า ย่านนิมมานเหมินท์ หรือว่าข่วงประตูต้าแป นายชินวัตร อนันต์ชัยศิลป์ บอกว่าก๋านฝึกแต่ละคนน่ะใจ๊เวลาบ่เต้ากั๋น บางคนก็เป๋นเดือน บางคน 3 เดือน หรือบางคนเนี่ยฝึกเป๋นปี๋ ขึ้นอยู่กับท่าตวย ตั๋วเองก็จะเจ็บตั๋วได้เป๋นแผลเหมือนกั๋น ซึ่งน้องเยาวชนกลุ่มเนี้ยครับ เป๋นก๋านใจ๊เวลาว่างหื้อเกิดประโยชน์ แล้วก็เงินตี้ได้จากก๋านเปิดหมวกเนี่ย ก็นำไปทำกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคม ถือว่าเป๋นแบบอย่างหื้อกับเยาวชนคนรุ่นใหม่